จะมีโอกาสไหมที่เขาคนนี้จะเป็นฝ่ายทักกลับมาหาคุณก่อน หลังจากที่เรากับเขาเงียบหายกันไปไม่ค่อยได้สื่อสารหรือพูดคุยกัน เขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงระยะเวลาที่ไม่มีคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอค่ะ ลีโอ Magician Tarot นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ ทิศทางความสัมพันธ์ที่เงียบหายไปนี้จะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารกลับมาเคลียร์ใจกันหรือเปล่าค่ะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่กำลังจะมาถึงคุณ ขอสิ่งเหล่านั้นจงมาปรากฏในการพยากรณ์ครั้งนี้นะคะสำหรับท่านใดเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามช่องของแม่หมอเป็นกำลังใจให้กันด้วย และถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้จะเป็นของคุณ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยค่ะ มาดูกันนะคะในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างสำหรับทิศทางความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ โอ้ได้ Four of Cups นะคะ เกิดความเงียบงัน ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นการมามาหายหายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เดี๋ยวคุยบ้าง เดี๋ยวไม่คุยบ้าง เดี๋ยวมาบ้าง เดี๋ยวหายบ้างนะคะ อาจจะสลับสลับกันไปนะ แต่มาแลดูแล้วไม่ค่อยมีความสุขนะคะ รวมไปถึงเกิดความนิ่งเงียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น King of Swords นะคะเขากับคุณอาจจะมีปากเสียงกัน หรือมีการพูดคุยอะไรบางอย่างนะคะ ที่ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดี อาจจะมีคำพูดที่รุนแรงทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นฝ่ายที่ตัดจบเงียบหายไปจากคุณก็ได้นะ มันเป็น energy ของความดุดัน ความจริงจังนะคะความรู้สึกหัวร้อนนะ ความรู้สึกที่อาจจะอยากเอาชนะหรือโมโหนั่นเองนะคะ แล้วยังไงอีกนะคะไพ่อยากบอกอะไรอีกไหมนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ คุณกับเขาน่าจะมีการเงียบแยกย้ายไปจากกันนะ หรือไม่ก็คุณกับเขาอาจจะอยู่กันคนละทิศคนละที่คนละถิ่น เรากับเขานะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันมีเหตุให้ต้องไกลกันหรือแยกย้ายกันไปนะ และที่สำคัญในตอนนี้นะคะ เหมือนกับเขากับคุณเนี่ยมันไกลออกไปจากเดิมมากขึ้นนะคะ เขามีการ movement เงียบหายไปจากคุณแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ จากเท่าที่ดูนะ อาจจะเลิกกันไปเงียบกันไปไม่คุยกันแล้วประมาณ 7-8 วันขึ้นไปนะคะไหนมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้อีกถ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ Ace of Wands ค่ะนะคะเขาหายไปอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ บางทีเขาก็อยู่ดีก็เงียบไปเลยนะคะ เหมือนบางทีเราก็อาจจะทะเลาะกันเล็กน้อย แต่เขาเลือกที่จะเงียบไม่คุยกับคุณ เลือกที่จะหายไปนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วจนคุณตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เรากับเขาอาจจะมีการเชื่อมโยงนะคะ มีการพูดคุยกันแบบดีมาโดยตลอดเลย แต่พอมาครั้งนี้เนี่ยที่ไม่เข้าใจกันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกตกใจนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะนะ The Chariot และ The Sun นะคะนะเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยนะอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้ หรือเขาคนนี้คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยค่อนข้างฮอตค่อนข้าง popular นะคะเขาก็เลยอาจจะเลือกที่จะเงียบนิ่งไปหายไป ไม่ค่อยพูดคุยกับคุณหรือเขารู้สึกว่าต่อให้ไม่มีคุณคุยอะนะเขาก็มีตัวเลือกใหม่ๆคนมีคนอื่นที่เข้ามาอีกทั้งนะคะเรื่องราวของเรากับเขาว่ามันเป็นรักที่ไกลกันด้วยเขาคนนี้อาจจะอยู่ต่างทิศต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนจากคุณนะมันก็เลยเป็นความเงียบหายแล้วก็ที่สำคัญคุณไม่สามารถตามหาเขาได้อะค่ะเพราะว่าเราไกลกันจริงๆนะต่อมา Temperance นะคะคุณรู้สึกได้ว่าก่อนหน้านี้ ความรู้สึกของเขาที่มอบให้คุณมันเปลี่ยนไป มันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนไปจึงทำให้เขาคนนี้เปลี่ยนใจตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสตอรี่ที่แม่หมอเล่ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคุณ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็สามารถไปต่อกับคำทำนายข้างหน้าได้เลย มาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้ไปเขาจะติดต่อคุณกลับมาหรือเปล่า จากนี้ไปทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันนะว่าเขาเลือกที่จะหายไปเลยจริงๆ หรือมีโอกาสที่เขาคนนี้จะวนเวียนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับท่านใดอยากเช็คพลังงานนะคะ ว่าคนที่หายไปคนคนนี้เนี่ยจะมีการติดต่อกลับมาหรือเปล่าก็สามารถเลือกเป็นโปรรอแฟนเก่านะคะ หรือจะเป็นการตั้งคำถามเองกับโปรตามใจก็ได้นะคะ ทุกโปรโมชั่นสามารถส่งรูปคนรักคนคุยเข้ามาได้หมดเลย หรือสำหรับท่านที่อยากคุยกับแม่หมอก็แนะนำเป็นโปรนี้นะคะสำหรับโปร แบบโทร 30 นาที 499 และ 1 ชั่วโมง 999 แนะนำจองคิวล่วงหน้าก่อน 1 วันได้เลยนะคะ ท่านใดต้องการจะเช็คดวงเพิ่มเติมที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถไปหน้าโปรไฟล์ TikTok จิ้มลิงก์เข้าไปจองคิวได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ จากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ Page of Cups ค่ะ กลิ่นอายดีๆ เริ่มมาแล้วนะ Knight of Swords นะคะ Six of Wands จะมีการมาของใครคนใดคนหนึ่ง Three of Coin นะคะ จากพลังงานที่เห็นนะคะ แม่หมอมองว่าเขาว่ายังมีเยื่อใยให้กับตัวตนของคุณ หรืออาจจะเป็นตัวตนของคุณเองก็ได้ที่ลึกๆก็ยังคงรอเขาอยู่นะ Knight of Swords นะคะเขาคนนี้เริ่มกระวนกระวายอยู่ไม่ได้นะคะ เริ่มรู้สึกคิดมากคิดสับสนคิดผิดคิดไปคิดมา เริ่มรู้สึกว่าเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีกับคุณ การกระทำของเขาที่เขาทำไปกับคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเป็นเพราะเขาใจร้อนเองนะคะ Six of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Coins นะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีบุคคลที่ 3 เข้ามาช่วยนะคะ อาจจะมีเพื่อนของเขามาช่วยเป็นกาวใจเคลียร์ให้กับคุณ หรืออาจจะมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ที่หนุนนำให้คุณกับเขาอะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็คนคนนี้ที่เงียบหายไปอะแม่หมอว่าเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณเองนะคะ จะเป็นฝ่ายกลับมาง้อคุณเองนะ อาจจะมาเมียงๆมองๆส่องๆก่อนนะคะ อยากรู้ว่าคุณยังอยากคุยกับเขาหรือเปล่า คุณอยากจะเอาอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ Six of Coins นะคะ ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขาจะเป็นฝ่ายง้อคุณนะคะ ฝ่ายมาง้อคุณมาขอโอกาสจากคุณนะ คุณลองดูจากนี้ไป 6 สัปดาห์ขึ้นไป จนถึงภายในช่วง 3 เดือนจากนี้ไป จะมีโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะนะที่เขาจะแบบมาขอโอกาสจากคุณ ที่เขาวนเวียนกลับมาเนี่ยนะคะ มันเป็นเพราะว่าเขายังคงรักคุณ เขายังคงรู้สึกมีเยื่อใยอยากจะโอบกอดคุณ อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะนะหรือไม่ก็ภายในเดือน 6 นี้นะคะ หรือเดือนมิถุนายน ก็มีโอกาสที่เขาคนนี้จะติดต่อกลับมาหาคุณนะ แต่สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้หลังมิถุนายนนะคะ ก็นะคะอ้างอิงจาก 6 สัปดาห์จนถึง 3 เดือนได้เลยนะคะ ที่จะมีโอกาสวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้ากลับมาแล้วจะเป็นอย่างไรจะเป็น energy ที่ดีหรือไม่มาเช็คพลังงานกันนะคะได้ Queen of Swords ค่ะ เหมือนคุณจะเป็นคนตั้งกำหนด ตั้งกฎเกณฑ์สำหรับความรักครั้งนี้เขากลับมาก็ได้นะ แต่เขากลับมาต้องกลับมาพร้อมความจริงจังอะ่ะเขาต้องเอาจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาจะต้องเดินหน้าพูดคุยกับคุณดีๆ เขาจะต้องเข้าหาคุณ เขาจะต้องขอโทษ เขาจะต้องไม่กลับไปทำอะไรผิดๆซ้ำๆเดิมๆอีกเป็นต้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมา ว่าอยากจะให้มันเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ The Moon นะคะ ในช่วงที่หายเงียบกันไปเนี่ย เขาคนนี้มีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้จะเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นสิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะ ตอนนี้มีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่ และอยากจะกลับมาง้อแล้วนะ หรือสำหรับบางท่านที่ต้องการเช็คพลังงานก็สามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณเข้ามาเช็คพลังงานได้นะคะ ตามโปรโมชั่นที่แม่หมอได้แจ้งไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ